โอ้ คันแท้ไปเฮ็ดนามันเสียจังได๋น้อ เรียนหนังสือขี้คร้านเรียนจังซี่มาหม่อมนาแล้วล่ะ บ่หม่อมงานกรรมกร แต่ขนาดจบปริญญาแล้วก็ยังบ่หม่อมงานกรรมกรอยู่ อันนี้หน้าแดดก็บ่ได้ตากฝนก็บ่ได้แข่ง หลังบ่ได้สู่ฟ้าหน้าบ่ได้สู่ดิน ก็ยังว่าเมื่อยอยู่เลย ความจริงมันเมื่อยสุรูปสุรูปนั่นเมื่อยสุคน บ่มีผู้ใดว่าสิบ่เมื่อยนั่นล่ะ แต่ว่ามันมีมนุษย์เฮาน่ะมันมีสิ่งหนึ่งล่ะ ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วความอดทน วิริยะความขยัน วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะอาศัยความภาคเพียรพยายาม แผนกนั่งกินนอนกินนี่มีแต่สิทุกข์ไปหน้า ทางโลกก็บ่เจริญขี้คร้าน ทางธรรมก็บ่เจริญ ว่าง่ายๆว่าประโยชน์ตนเองก็บ่ได้ ประโยชน์ผู้อื่นก็บ่ได้ เรียกว่า เฮาเกิดขึ้นมาเสียชาติเกิด น่าอายเด้ ผู้อื่นพากินข้าวคือกัน พาหัวใจคือกันโบราณเพิ่นสอน โบราณเพิ่นสอนต่อไปว่า หรือลูกกินข้าวพาหัวโปรตีนหมอ อันนี้คือคำพ่อคำแม่สอนลูก คำพ่อแม่เนี่ย เป็นคำที่หนักแน่น ให้กินข้าวพาหัวใจเด้อลูกเด้อ อย่ากินข้าวพาหัวโปรตีน เบิ่งเพิ่นว่าซั่นเถาะ บรรลุเพิ่นน่ะนะขยันแท้ๆเรียนหนังสือก็ขยัน เหตุการณ์เหตุงานซอยพ่อซอยแม่ก็เก่งเก่งขยัน บรรลุเฮานี่มันคือขี้ลายกระดอกกระเดือด พ่อแม่เพิ่นน้อยใจ ใจก็บุญพ่อบุญแม่บ่มีซะเลย ลูกเกิดขึ้นมาก็เป็นลูกกาฝาก ระวังไว้ได้เลย พากันคิดเลย อย่าเป็นกาฝากของสังคม ธรรมดากาฝากเนี่ย ย่อมเกาะกินต้นไม้ ดูดอาหารจากต้นไม้ ว่าง่ายๆว่า กาฝากนี่มันบ่ได้ไปหาอาหารเลี้ยงของมันเองนะ มันเกาะต้นไทรอยู่ก็ตามเกาะต้นม่วงอยู่ก็ตามเป็นต้น เกาะกินตั้งแต่ อาหารดูดกินแต่อาหารจากต้นไม้ ที่เจ้าของอาศัยอยู่ แต่บ่ได้สร้างประโยชน์ให้แก่ต้นไม้ที่เจ้าของอาศัย แล้วแถมยังมีโทษอีกนะ เหตุให้ต้นไม้นั้นเฉาตายนะ ในที่สุด เพราะกาฝาก ลักษณะกาฝากเนี่ยเป็นลักษณะของคนสิ้นคิด ลักษณะของกาฝากนี่เป็นลักษณะที่บ่ดี เป็นลักษณะที่น่าคิด ไม่ทำประโยชน์ให้แก่ ผู้ที่เราอาศัยแล้วเนี่ยผู้ที่ให้เราอาศัยแล้วเนี่ย แถมยังให้โทษอีก จังสินะ จังว่าธรรมชาตินี่เป็นหน้าเบิ่งเด้ ถ้าย่างไปย่างมานำวัดเฮานี่เบิ่งว่าซั่นเถาะ ดูทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นธรรมะ คนมีปัญญานี่เบิ่งอีหยังมันก็เกิดปัญญา เรียกว่า ธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะคือการวิจัยธรรมพิจารณาธรรมเลือกเฟ้นธรรม ธรรมข้อใดควรปฏิบัติอย่างขี้คร้านจังสิ ขี้คร้านนี่ควรเอาบ่ คนฉลาดคนมีปัญญานี่เขาคิด น่าทำไหม น่าเอาเยี่ยงอย่างไหม น่าปฏิบัติตามไหม ต้องคิดว่าท่านเถาะ คนมีปัญญาปฏิพิจารณา คือกันกับเณรน้อยนะไปกับครูบาอาจารย์ พอไปเห็นน้ำเห็นชาวนาไขน้ำเข้านาเท่านั้นก็คิดพิจารณา เอามาฝึกเจ้าของ ธรรมดาน้ำมันไม่มีหัวใจ น้ำมันไม่มีหัวใจ แต่ก็สามารถ ที่จะเป็นไปตามความปรารถนาของเจ้าของได้ มันเหตุน้ำได้วะเถอะมันไม่มีหัวจิตหัวใจอะไร เราเป็นคนแท้ๆเป็นมนุษย์แท้ๆมีจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์แท้ๆจะทำไม่ได้เชียวหรือ มันจะโง่อย่างนี้ตลอดไปหรือ คิดจังซี่เลย เณรบัณฑิตนะ เณรน้อยๆอายุ7 ปีเท่านั้นนะ ออกบวช พอเห็นคนไขน้ำเข้านาเท่านั้นแหละโอ้ น้ำมันก็เกิดประโยชน์ว่าซั่นเถาะเป่งไปบ่ได้มันก็ไป พ่อแม่ก็ดีครูบาอาจารย์สอน เราจะทำไม่ได้เชียวหรือ น้ำมันไม่มีหัวจิตหัวใจทำไมมันจึง เป็นไปตาม เจ้าของเขาทำ เขาเป่งไปบ่ได้มันก็ไปว่าซั่นเถาะน้ำนะ เรามีจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ จะทำไม่ได้เชียวหรือ มันนี่ไปเห็น เขาดัดลูกศร ช่างลูกศรกำลังดัดลูกศรอยู่ ไม้มันคดแน่บ่คดแน่ คดบ้างไม่คดบ้าง คนมีปัญญาเรียกว่าบัณฑิตเนี่ย เณรน้อยชื่อว่าเณรบัณฑิต พอเห็นแล้ว ถามอุปัชฌาย์อาจารย์ทันที หลวงพ่อครับ อันนี้เขาทำอะไรครับ อุปัชฌาย์ก็เลยบอกว่า เณรน้อย อันนี้ช่างศรกำลังดัดลูกศร เขาดัดให้มันเป็นอะไรหลวงพ่อ เณรน้อยถาม เขาก็ดัดให้มันตรงที่เผื่อจะได้เกิดประโยชน์ เพราะลูกศรมันไม่ตรงเนี่ย เวลายิงไปมันจะไม่ตรงเป้า เพราะฉะนั้นช่างศรที่ฉลาดเขาก็ดัดให้มันตรง แล้วจะได้ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เณรน้อยพอได้ฟังจั่งซั้นเกิดปัญญาทันที อ๋อ คนเรานี่ตรงจึงจะใช้ได้เกิดประโยชน์ สำหรับคนคดคนโกงแล้วเนี่ย มีแต่เกิดโทษ ใช้ไม่ได้ โง่ด้วย ก็เลยเอามาคิด เราขนาดไม้มันไม่มีจิตวิญญาณอะไร ช่างศรเขาก็ดัดให้มันตรงได้ มันก็ตรงได้ เราเป็นมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ จะทำให้จิตที่คดโกงนี่มันดื้อเนี่ย ให้ตรงไม่ได้เชียวหรือ นี่มันคิดเด้ นี่ได้สองข้อเลย เณรน้อยไปบิณฑบาต ไปนำหลังอุปัชฌาย์อีก อุ้มบาตรไปว่าซั่นเถาะ อุ้มบาตรตามหลังอุปัชฌาย์ไป พอไปเห็นเขากำลังถากไม้ พอเห็นเขาถากไม้เท่านั้น กราบเรียนถามอุปัชฌาย์ หลวงพ่อครับ คนเขากำลังทำอะไร หลวงพ่อก็เลยตอบว่า ลูกเณร ช่างถากเขากำลังถากไม้อยู่ เขาถากทำไมหลวงพ่อ ทำไมจึงถาก โอ้ ก็อยากจะให้มันเกลี้ยง อยากจะให้มันกลม อยากจะให้มันตรง เพราะว่าไม้เนี่ยมันคด แล้วก็มันมีปุ่ม ในเมื่อมันมีปุ่มแล้วพอเวลาเราเอาไปใส่กันแล้วมันไม่ตรงกัน มันไม่ลงกัน มันขัดกัน เพราะฉะนั้นเขาจึงถากเอาตรงที่มันเกินนั้นออกเสีย ให้มันตรง เผื่อจะให้ไปทำประโยชน์เป็นเสาเป็นอะไรก็ใช้ได้ เณรบัณฑิตน้อยๆ อายุ 7 ปีก็คิด อ๋อ ธรรมดาช่างถากเนี่ย ถากแต่สิ่งไม่ดีออก ตรงไหนที่มันเกินไป มันใช้ไม่ได้มันไม่เกิดประโยชน์ถากออกเสีย เหลือไว้แต่สิ่งที่มันดีๆให้มันตรง แล้วก็นำไม้นั้นไปใช้ประโยชน์ ไม้เนี่ย มันไม่มีจิตวิญญาณ คนเราถ้าทำให้ มันกลม มันเกลี้ยงมันตรงแล้วก็ยัง เกิดประโยชน์ไม่ใช่น้อย มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีจิตใจอันสูงส่ง จะทำสภาพจิตที่คดโกงเนี่ยให้ตรงไม่ได้เชียวหรือ น่าคิดเนี่ย น่าคิดว่าท่านเถาะ เพราะฉะนั้นจึง ฝากไว้นิดว่า บัณฑิตเนี่ย ย่อมคิด ที่จะฝึกฝนอบรมตัวเองอันนี้คือลักษณะของบัณฑิต อันนี้เน้นหน่อยสมัยขังพุทธกาล หลังจากได้ขอคิด3ข้อนั่นแล้ว ก็เลยกราบเรียนอุปัชฌาย์ว่าหลวงพ่อครับวันนี้ผมขอโอกาสกลับวัดก่อนหลวงพ่อเถอะ ให้หลวงพ่อไปบิณฑบาตรูปเดียวเสีย แล้วผมจะกลับ หลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์ก็เข้าใจ ว่าเณรน้อยจะกลับไปปฏิบัติธรรม นี่อายุเพียง7 ปีเท่านั้น ยังไม่ได้มากมายอะไร ก็เลยสั่งหลวงพ่อหลวงพ่อถ้าหากว่า หลวงพ่อได้บิณฑบาตโดยเฉพาะแล้วก็คือปลาที่มีหางแดง เอามาฝากผมด้วยนะ เพราะเณรน้อยเคยทำบุญมาแต่คราวก่อน พอหลวงพ่อก็ไปบิณฑบาตเณรน้อยก็กลับมาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่กุฏิ ในขณะที่เณรน้อยกลับมานั้น เทวดา ก็มารักษาว่าท่านเถาะ คนบุญนี่เป็นแนวนั้นบ่คือผู้อื่น คนบุญ เวลาเจริญสมาธรรมก็มีผู้คอยดูแลรักษา ย่านเป็นอันตรายบ่ให้เกิดเสียงรบกวน มาไล่พวกนกพวกหนูพวกอย่างต่างๆซึ่งไม่มีเสียงดังต่างๆออกไปเบิด แม้แต่ท้าวสักกะเทวราช บุญแน่นหน่อยว่าแม่ธรรมดานะบารมีสูงนี่ พูนห่อนหอดเทวดาหอด ท้าวสักกะเทวราช มารักษาอยู่ประตูนั้นท้าวสักกะเทวราช ในสถานที่วัดน่ะเงียบปั๊บสุยาง แม้แต่องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาก็บ่นิ่งดูดายนะติดตามดูตลอด แต่ว่าบ่ได้ย่างเบิ่งนะ พระองค์พิจารณาด้วยปัญญาของพระองค์ พูนพระพุทธเจ้าก็ไปเฝ้าอยู่ประตูพุ่น อุปัชฌาย์บิณฑบาตฉันมาแล้วก็เอาอาหารมาตอนเณรน้อย พอมาฮอดพระพุทธเจ้าก็ไปถามปัญหาอยู่ที่ซุ้มประตู เพราะเณรน้อยกำลังเจริญสมณธรรมอยู่ยังไม่ได้บรรลุอรหันต์ นี่เอาข้อ3ข้อเนี่ย ชาวนาไขน้ำเข้านา ช่างศรกำลังดัดลูกศรเพื่อให้ตรง ช่างถากไม้กำลังถาก เสาให้มันเป็นเสาที่ใช้ได้ให้เกิดประโยชน์ นี่เอาเหตุสามประการนี้มาฝึกตน ในที่สุดได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พอบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว แม้แต่สุริยะเทพบุตร ยังรั้งมณฑลพระอาทิตย์ไว้ ว่าง่ายๆ ว่าบ่ให้พระอาทิตย์นั่นค่อยลงไปว่าซั่นเถาะ อานุภาพบุญ จนเณรน้อยได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พุทธเจ้าจั่งให้อุปัชฌาย์เข้ามา แล้วเอาอาหารมาถวายเณรน้อย พอเณรน้อยฉันแล้วปุ๊บ ล้างบาตรแล้ว ตะเว็นก็ค่อยปรับลงไปเลย อันนี้คือบุญบันดาลนะ โดยอานุภาพแห่งบารมีธรรม